ราชินีหมาป่า กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ที่เมืองลาเกอร์ได้เกิดเหตุฝูงหมาป่าบุกกัดทำร้ายชาวบ้านจนได้รับบาดเจ็บ และล้มตายเป็นจำนวนมาก นอกจากนั้นพวกฝูงหมาป่ามันยังได้บุกเข้าไปยังราชวัง และได้ทำร้ายคนในวังนั้น แม้จะมีทหารมากพอ แต่ก็ไม่สามารถต้านทานพวกหมาป่าฝูงใหญ่ได้ ลูกของเรา พระมเหสีเห็นฝูงหมาป่ามันบุกเข้ามาในห้องบรรทม ซึ่งมีเพียงพระราชธิดาที่เพิ่งประสูติได้เพียงไม่กี่วัน พระมเหสีอย่าทรงเข้าไปเลยนะเพคะ นางกำนัลรีบช่วยกันดึงรั้งแขนพระมเหสีเอาไว้ ก่อนที่จะพานางออกไปจากบริเวณนั้น ปล่อยเราเดี๋ยวนี้นะ เราจะไปช่วยลูกของเรา พระมเหสีทรงตัดพระทัยเถิดนะเพคะ นางกำนัลต้องพูดเช่นนั้น ก็เพราะว่าพวกหมาป่าจำนวนมาก มันได้บุกเข้าไปยังห้องบรรทม ป่านนี้พวกมันนั้นก็คงจะกัดกินร่างพระธิดาจนไม่เหลือซากแล้ว ลูกแม่ โธ่ มเหสีเป็นลมล้มฟุบ จนพวกนางกำนัลต้องรีบช่วยกันพยุงร่าง ไปหาที่หลบซ่อนในที่ปลอดภัย มีใครเห็นพระมเหสีกับลูกของเราบ้าง เมื่อทุกอย่างเริ่มคลี่คลาย ท่านเจ้าเมืองได้รีบออกตามหาพระชายาและพระธิดาของพระองค์ ท่านพี่ พระมเหสีพูดด้วยน้ำเสียงอิดโรย พลางกับน้ำตาไหลลินไม่หยุดไม่หย่อน เกิดอะไรขึ้น น้อง แล้วลูกของเราล่ะ ผู้เป็นภรรยาอยากจะอธิบายก่อนที่นางกำนัลนั้นจะได้เป็นคนเล่าเรื่องราวทั้งหมด เล่นเอาท่านเจ้าเมืองแทบเป็นล้มทั้งยืน พระราชธิดาพระองค์แรกของเมือง บัดนี้ได้ถูกเจ้าหมาป่ามันขย่ำกินจนไม่เหลือซากชิ้นดี ไอ้พวกหมาป่า มันร้ายกาจมาก ข้าจะไม่มีวันไว้ชีวิตพวกมันเป็นอันขาด ท่านเจ้าเมืองประกาศเป็นศัตรูกับพวกหมาป่าตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป หลายวันผ่านไป หลังจากที่เหตุการณ์กลับมาเป็นปกติ ท่านเจ้าเมืองก็ได้สั่งคุมเข้ม ให้พวกทหารฝึกซ้อมอาวุธกันอย่างเนืองแน่น เพื่อเตรียมที่จะไล่ฝูงหมาป่าที่พวกมันบังอาจริก้ามาพรากชีวิตของธิดาของพระองค์อันเป็นที่รักไป ในขณะอีกฝั่งของถ้ำในป่าลึก โอ้โอ้โอ้ไม่ร้องนะลูก นางพญาหมาป่ากำลังอุ้มเด็กทารกแกว่งไปมาจนเจ้าหนูน้อยคล้อยหลับไป มาแล้วหรือจ๊ะท่านพี่ แล้วได้นมมาด้วยหรือเปล่า ได้มาสิ เอานี่จ้ะน้ำนม หวังว่าคงจะพอประทังชีวิตความหิวของแม่หนูไปก่อนได้นะ สองสามีภรรยาได้ช่วยกันดูแลอุ้มชูพระธิดาจนวันเวลาผ่านไปเด็กน้อยมีอายุได้ถึงสิบขวบ พ่อจ๋าแม่จ๋าทำไมลูกถึงไม่มีขน เหมือนพ่อกับแม่และพี่ๆเลยล่ะจ๊ะ ทำไมลูกไม่สามารถกลายร่างเป็นแบบนี้ได้ล่ะจ๊ะ โมนินถามด้วยความสงสัยในวัยเด็ก ก็ลูกของแม่เป็นบุตรสาวของราชินีหมาป่าอย่างไรเล่า ลูกไม่เข้าใจ ผู้เป็นมารดาได้อธิบายให้ลูกสาวเข้าใจว่าเพราะบุตรธิดาของตนนั้นมีเชื้อสายที่สูงส่งของฝูงหมาป่าจึงมีรูปร่างและลักษณะไม่เหมือนกับหมาป่าทั่วไป ออกจะเหมือนทางมนุษย์ซะด้วยซ้ำ แต่พ่อกับแม่ก็มีขนแบบนี้นี่จ๊ะ เจ้าเด็กน้อย เจ้าอย่าสงสัยมากเลยนะลูก ว่าแต่วันนี้ท่านอาจารย์สอนอะไรมาบ้างล่ะลูก ผู้เป็นบิดามารดาได้ส่งให้ลูกสาวไปฝึกวิชาป้องกันตัวกับอาจารย์ที่พวกเขาเคารพนับถือ ดีแล้วล่ะจ้ะลูก แต่ลูกจำไว้อย่างนะจ๊ะว่า ลูกอย่าไปใช้วิชาในทางที่ผิด และไปทำร้ายคนไม่มีทางสู้เป็นอันขาดเข้าใจใช่ไหม จ้าแม่ ท่านแม่ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะจ๊ะ โมนินอยู่ในวัยที่กำลังซุกซนจึงชอบลัดเลาะออกไปเที่ยวข้างนอก แม้ว่าผู้เป็นบิดากับมารดาจะสั่งห้าม แต่เด็กน้อยก็ไม่เคยเชื่อฟังเพราะความแก่นและความสนของในวัยเด็ก
เฮ้ย เจ้าหนูน้อย เจ้าบังอาจมาถิ่นของข้า พวกเราช่วยกันจับมันไว้
โมนินหลงเข้าไปในอาณาจักรเขตของฝูงหมาป่าที่ดุร้ายจึงถูกพวกมันวิ่งไล่ล่าแต่ยังโชคดีที่หญิงสาววิ่งเร็วกว่าสุนัขพวกนี้ โฮ้ยโฮ้ยเกือบไปแล้วเรา ว่าแต่นี่มันที่ไหนกันนะ ไม่เห็นเหมือนบ้านเราเลย โมนินได้หลงเข้าป่าไปอาณาจักรแห่งเมืองแก้วมรกต ซึ่งเมืองนี้มีพระราชโอรสนามว่าทาวิน ทาวินที่กำลังเดินเล่นอยู่รอบนอกของราชวัง บังเอิญได้เจอกับเด็กสาวก็เลยเอ่ยคำทักทายขึ้นอย่างเป็นมิตร สวัสดี เจ้าเป็นใคร แล้วมาทำอะไรที่วังของข้าเหรอ วังนี่เป็นของเจ้าเองหรือ ที่นี่เขาเรียกว่าวังอย่างนั้นหรือข้าไม่เห็นรู้จักมาก่อนเลย เด็กชายทำสีหน้างุนงง และแปลกใจยิ่งนัก เพราะแม้แต่ขนาดเด็กในวัยห้าขวบก็ยังพอรู้ได้ เขาย่อมรู้ว่านี่เรียกว่าวังเป็นแน่ เจ้าไปอยู่ไหนมา ถึงไม่รู้ว่าที่นี่เป็นวัง เราก็อยู่แต่ในถ้ำนะสิ ในถ้ำอย่างนั้นหรือ เจ้าชายได้ยินคำว่าถ้ำก็นึกสนุก งั้นดีเลย เจ้าอยากเที่ยวชมวังของเราหรือไม่ ได้เหรอ องค์ชายสังเกตแววตาของโมนินก็เดาไม่ยาก ได้สิ ข้าชื่อทาวิน เจ้าชื่ออะไร เราชื่อโมนิน โมนิน ข้าจะพาเจ้าชมวังของข้า แต่เจ้าต้องรับปากกับข้าว่า ถ้าข้าพาเจ้าเที่ยวจบแล้ว เจ้าต้องพาข้าไปเที่ยวถ้ำที่เจ้าอาศัยอยู่ด้วย ตกลงไหม ได้สิ ไม่มีปัญหาเลย ทั้งสองจับมือผูกมิตร เป็นเพื่อนกัน แต่ถึงแม้ว่าพระองค์ชายจะยอมรับโมนินเป็นเพื่อน แต่ทั้งสองก็ต้องแอบทหาร เพราะถึงอย่างไง โมนินก็คือคนแปลกหน้า โอ้โห สวยจัง บ้านเมืองของท่านนี่ใหญ่โต ไม่เห็นเหมือนถ้ำของเราเลย เด็กน้อยตาลุกวาวกับสิ่งที่มองเห็นแปลกใหม่ ก่อนที่จะเหลือบไปเห็นของกิน โมนินยืนกลืนน้ำลายเอือก ก่อนที่องค์ชายจะหยิบสิ่งนั้นให้แก่เธอ นี่เขาเรียกว่าขนมทองหยิบ ลองชิมดูสิ ขนมทองหยิบอย่างนั้นหรือ เราไม่เห็นเคยรู้จัก ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย เด็กสาวค่อยๆหยิบขนมสีทองเหลืองเข้าปาก ก่อนจะยิ้มร่าถูกใจในรสชาติ อร่อยใช่ไหม อร่อยมากเลย เราชอบมาก ถ้าเจ้าชอบ เดี๋ยวข้าจะส่งให้นางกำนันเอามาเพิ่มให้นะ เจ้ารออยู่ตรงนี้ก่อน ห้ามเดินไปไหนเด็ดขาด เข้าใจไหม องค์ชายกำชับนักหนาก่อนที่เขาจะสั่งให้นางกำนันนำขนมมาจำนวนมาก องค์ชายเพคะ องค์ชายจะนำขนมพวกนี้ไปทำไมเยอะแยะล่ะเพคะ เจ้าจะถามทำไม เราสั่งให้เจ้าทำอะไรก็ทำเถอะน่า หม่อมฉันหาไม่ได้เพคะ เออ เพคะเพคะ เดี๋ยวจะส่งรีบไปเอาให้ เดี๋ยวนี้ล่ะเพคะ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา โมนินก็แวะมาหาองค์ชายบ่อยครั้ง และทุกครั้งก็จะได้ขนมติดไม้ติดมือกลับไปด้วย ส่วนองค์ชายเองก็ได้ขอให้นางพาไปยังถ้ำ โมนิน นั่นลูกพาใครมาด้วย ผู้เป็นมารดาถามบุตรสาวด้วยความสงสัย และมีสีหน้าที่กังวลใจ เพราะหญิงวัยกลางคนไม่อยากให้มนุษย์หน้าไหนเข้ามาจุนจ้านในดินแดนแห่งหมาป่า เพื่อนลูกเองค่ะท่านแม่ องค์ชายที่เพิ่งเห็นใบหน้าของแม่โมนินครั้งแรก ก็รู้สึกตกใจกลัว เพราะนางมีลักษณะครึ่งคนครึ่งสุนัข ก่อนที่เด็กหนุ่มจะรีบซุกกาย หลบอยู่ด้านหลังของโมนิน ท่านไม่ต้องกลัว แม่ของเราใจดีมากๆเลยละ ไม่เอาอะข้ากลัว โมนินได้เล่าถึงครอบครัวหมาป่าของตนให้กับพระองค์ชายฟัง และเมื่อองค์ชายได้รู้ความจริงทั้งหมด เขาจึงค่อยๆผ่อนคลายความกลัว ก่อนที่แม่ของโมนินจะขอร้องให้พระองค์ชาย ปิดเรื่องนี้ไว้เป็นความลับ ข้าเข้าใจแล้วท่านนะ ขอบใจนะจ๊ะองค์ชาย ที่ไม่รังเกียจลูกสาวของหม่อมฉันนะเพคะ ในที่สุด องค์ชายก็เอาชนะความกลัว และเด็กหนุ่มก็ได้สนิทกับฝูงหมาป่าของโมนินทุกตัว แต่ถึงกระนั้น ผู้เป็นบิดาก็อดกังวลไม่ได้ เป็นอะไรไปท่านพี่ เป็นห่วงลูกเหรอ ใช่ พี่เป็นห่วงความปลอดภัยของลูก ยิ่งลูกอยู่ใกล้มนุษย์พวกนั้น พี่ก็ยิ่งเป็นห่วง เพราะกลัวว่าเขาจะนำพาความเดือดร้อนมาสู่ฝูงหมาป่าของเราและลูกเราด้วย โธ่ท่านพี่ ท่านอย่ากังวลไปเลยนะ ท่านอย่าลืมสิว่าลูกเราเป็นมนุษย์นะ ไม่ได้เป็นหมาป่าอย่างพวกเราเรา ถ้าวันหนึ่งพ่อกับแม่ของเขาออกตามหาแล้วพบ เราก็ต้องจากลูกเราอยู่ดีนะจ๊ะพี่ ผู้เป็นมารดาแม้จะผูกพันกับลูกสาว แต่นางก็ทำใจตลอดเวลา เพราะถึงอย่างไร โมนินก็ต้องไปใช้ชีวิตอยู่อย่างมนุษย์ แต่แค่รอวันนั้นจะมาถึงก็เท่านั้นเอง หลายปีผ่านไป โมนินโตเป็นสาวสวย ผิวพรรณของเธอดูออร่าเนียนละเอียด ไม่มีขนเหมือนกับฝูงหมาป่าเลย โมนิน จะไปวังอีกแล้วเหรอลูก จ้ะแม่ ผู้เป็นแม่พูดจาเตือนสติลูกสาวว่า บัดนี้โมนินโตเป็นสาวแล้ว ลูกจะกระโดดโลดโผนเหมือนสมัยเด็กๆไม่ได้อีกแล้วนะจ๊ะ เข้าใจใช่ไหม โมนินพยักหน้าก่อนจะรีบวิ่งไป ความเร็วของหญิงสาว เร็วพอๆกับสุนัขหมาป่า เพราะหญิงสาวถูกฝึกฝนมาเช่นนั้น องค์ชาย องค์ชายอยู่ไหมเพคะ เราอยู่นี่ โมนิน องค์ชายเองก็หล่อเหลาไม่แพ้กัน โมนิน ข้ามีอะไรจะให้เจ้า ชายหนุ่มส่งชุดใหม่ให้กับหญิงสาว มันคืออะไร นี่เป็นชุดเสื้อผ้าใหม่ ที่ข้าสั่งตัดให้เจ้าโดยเฉพาะเลยละ ลองสวมใส่ดูนะ ว่าพอดีกับตัวเจ้าหรือเปล่า ฮะ สวยจัง หญิงสาวรีบหยิบชุดไปสวมใส่ แต่ก็ใส่ไม่เป็น องค์ชายจึงสั่งให้นางกำนัลคนสนิทไปช่วยนาง ไม่นานต่อจากนั้น โมนินก็ได้เดินออกมาอย่างสง่างาม องค์ชายเพคะ สหายของพระองค์ช่างงามไม่เหมือนสาวชาวป่าเลยนะเพคะ องค์ชายจ้องมองโมนินอย่างตาไม่กระพริบ องค์ชาย องค์ชาย องค์ชายเพคะ เราชอบชุดนี้ แต่ว่ามันเดินลำบากจัง องค์ชายยืนตาค้างอึ้ง ชายหนุ่มจึงหัวเราะ ก่อนที่จะบอกหญิงสาวว่า มันเป็นชุดชาววัง นอกจากนั้นเขายังได้ชักชวนให้หญิงสาวเข้ามาอยู่กับเขาในวังด้วยกัน ไม่ได้หรอกเพคะ พ่อกับแม่หม่อมฉันคงไม่ยอมแน่เพคะ ถ้าข้าพูดอะไรกับเจ้า เจ้าจะโกรธข้าหรือไม่ โมนินส่ายหัวก่อนจะบอกให้องค์ชาย พูดในสิ่งที่ชายหนุ่มสงสัย องค์ชายจึงบอกกับโมนินว่า เขาไม่เชื่อว่าโมนินเป็นบุตรของหมาป่า เพราะโมนินเองไม่มีเคล้าของมนุษย์หมาป่าเลยแม้แต่น้อย นึกว่าเรื่องอะไร โธ่ ถ้าเป็นเรื่องนี้เรารู้มาตั้งนานแล้ว โมนินได้เล่าเรื่องของตนเองให้องค์ชายฟังว่า เดิมทีเธอเองเป็นมนุษย์เหมือนกับพระองค์ชาย แต่ได้ถูกฝูงหมาป่าที่ดุร้าย คาบมาจากที่อื่นแล้วทำท่าเหมือนจะกัดกินร่างของเธอเข้าไป แต่โชคดีที่ท่านแม่และท่านพ่อของเรามาช่วยไว้ได้ทันนะองค์ชาย หมายความว่าเจ้ารู้มาตลอด ว่าตนเองไม่ใช่ธิดาของมนุษย์หมาป่าอย่างนั้นหรือ ถูกต้องแล้วเพคะ องค์ชายยังได้ถามหญิงสาวต่ออีกว่า แล้วเธอรู้หรือไม่ว่าพ่อแม่ที่แท้จริงของเธอเป็นใคร เรื่องนั้นข้าไม่รู้หรอกเพคะ ระหว่างนั้นเองได้มีเสียงกรีดร้องดังคล้ายกับขอความช่วยเหลือ เกิดอะไรขึ้น องค์ชายพระเจ้าค่ะแย่แล้ว มีฝูงหมาป่าบุกเข้ามาทำร้ายชาวบ้าน ตอนนี้พวกมันกำลังบุกเข้ามายังราชวังแล้วพระเจ้าค่ะ เจ้าว่ายังไงนะ อะไรกัน โมนินที่ได้ยินทหารกล่าวเช่นนั้น ก็รีบส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือจากฝูงหมาป่าของตน โมนิน เจ้าไปหาที่หลบซ่อนก่อนนะ หญิงสาวรีบปฏิเสธก่อนที่ดวงตาของเธอจะค่อยๆแดงกล่ำ ผิวหนังของเธอเริ่มเปลี่ยนแปลง จากนั้นไม่นานหญิงสาวก็ได้กลายร่างเป็นมนุษย์หมาป่า ก่อนจะบอกให้องค์ชายไปหาที่หลบซ่อนในที่ปลอดภัย โมนินกระโจนใส่สุนัขหมาป่าตัวเล็ก และต่อสู้กันอย่างดุเดือด ลูกของเรากำลังจะแย่ ท่านพี่รีบไปช่วยลูกของเราก่อนเถิด สองสามีภรรยาและบริวารทั้งหลาย รีบออกมาช่วยเหลือบุตรสาว เมื่อไปถึงก็เกิดการต่อสู้ระหว่างฝูงหมาป่า ไอ้หมาป่าเกเร พวกเจ้ายังไม่เข็ดอีกหรือ ในขณะเดียวกัน องค์ชายได้ยินพวกหมาป่าทั้งสองฝ่ายกำลังทะเลาะถกเถียงก่อนที่จะจับใจความได้ว่า แท้จริงแล้วโมนินก็เคยถูกพวกฝูงหมาป่าเกเร พรากหญิงสาวมาจากอกมารดา วังอย่างนั้นหรือ หมายความว่าไง องค์ชายยังแอบฟังอยู่ห่างๆก่อนจะรู้ความจริงว่าที่แท้จริงแล้วโมนินนั้นเป็นบุตรธิดาของเจ้าเมืองแห่งหนึ่งแต่ถูกเจ้าหมาป่าเกเรบุกเข้าไปไม้จะกินไม่ละเว้นแม้กระทั่งเด็กทารก
เจ้าคงเป็นไอเด็กน้อยคนนั้นละสินะ โตขึ้นมาก็สวยนี่นะ แต่ความสวยของเจ้าไม่ได้ช่วยให้ข้าละเว้นชีวิตเจ้าหรอกนะแม่นางคนงาม
ตอนนี้องค์ชายได้แจ่มแจ้งก่อนที่ชายหนุ่มจะคว้าดาบของตน มาต่อสู้กับมนุษย์หมาป่า จังหวะนั้นเองก็ยังมีโมนินทั้งสองช่วยกันจนสามารถจัดการเจ้าหมาป่าที่ดุร้ายตัวนั้น และเมื่อลูกน้องของมันเห็นว่าหัวหน้าของมันได้สิ้นลมจากไป พวกมันก็ต่างพากันกลัว รีบวิ่งหนีเข้าป่าไปในทันที โมนิน ไม่เป็นอะไรใช่ไหมลูก มนุษย์หมาป่าตัวเมียได้เอ่ยคำขอบคุณองค์ชาย และเธอได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดเกี่ยวกับบุตรสาวให้องค์ชายได้ฟัง โมนิน ถึงเวลาแล้วที่ลูกจะต้องกลับไปอยู่กับพ่อแม่ที่แท้จริงของลูกสักทีนะ องค์ชายเป็นคนอาสาพาหญิงสาวไปที่บ้านเมืองของเธอ นอกจากนั้นยังมีมนุษย์หมาป่าติดตามไปด้วย เมื่อไปถึงท่านเจ้าเมืองและพระมเหสี ก็ให้การต้อนรับพวกเขาเป็นอย่างดี องค์ชายไม่รอช้า รีบบอกความจริงทั้งหมดให้กับพระมเหสี และท่านเจ้าเมืองได้รับทราบ ว่าหญิงสาวที่อยู่ตรงนี้นั้น คือพระราชธิดาที่เคยถูกเจ้าสุนัขหมาป่าคาบเอาออกจากราชวังไป พระมเหสีไม่รอช้า หญิงวัยกลางคนรีบคว้ามือทั้งสองไปจับหญิงสาวขึ้นมาดู พระองค์หญิงทรงมีปานแดงและปานดำครึ่งเสี้ยว คุณพระ ลูก นี่ลูกแม่จริงๆด้วย โอ้ยหม่อมฉันจะเป็นลมเพคะท่านพี่ พูดจบพระมเหสีก็เป็นลมล้มพับด้วยความดีใจ ลูกพ่อ มาให้พ่อกอดให้ชื่นใจหน่อยสิ พ่อคิดถึงเจ้าเหลือเกิน ที่ผ่านมาพ่อก็คิดว่า เจ้าจะถูกหมาป่ากัดกินร่างจนแหลกสลายไปหมดแล้ว พ่อสั่งให้ทหารได้ฝึกซ้อมมือ เพื่อจะนำไปแก้แค้นกับฝูงหมาป่าพวกนั้นแล้ว แม้จะยังดูไม่สนิทสนมกันเท่าไหร่ แต่หญิงสาวก็ยังดีใจที่ได้เจอหน้าพ่อแม่ที่แท้จริงอีกครั้ง โมนิน ปลดหน้าที่ของพ่อกับแม่แล้วนะลูก แต่หญิงสาวก็ยังรู้สึกใจหาย เพราะตัวเองก็ผูกพันกับมนุษย์หมาป่ามาตั้งแต่เยาว์วัย ลูกไม่ต้องห่วง ยังไงลูกของแม่ก็ยังคงเป็นราชินีหมาป่าคนเดิมของแม่นะลูกนะ ถ้าหากต้องการจะไปหาแม่เมื่อไหร่ ลูกก็ไปได้ทุกเมื่อ แม่กับพ่อจะรอเจ้าอยู่ที่นั่นเสมอ มนุษย์หมาป่ายังบอกต่ออีกว่า หากลูกคิดถึงเมื่อไหร่ ก็ให้ลูกกลับไปยังดินแดนหมาป่าได้ทุกเมื่อ พวกเขายินดีต้อนรับ และในที่สุดหญิงสาวนั้นก็ได้กลับคืนสู่บ้านเกิดเมืองนอน ได้ใช้ชีวิตอย่างมนุษย์ทั่วไป แต่โมนินก็ไม่เคยลืมกำพืช ที่ตนนั้นเติบโตมาได้เป็นคนทุกวันนี้ หญิงสาวก็ยังคงแวะเวียนไปหาพ่อแม่มนุษย์หมาป่าบ่อยครั้ง อีกทั้งยังพวกเพื่อนฝูงมนุษย์หมาป่า ส่วนพวกเจ้าหมาป่าเกเร ตั้งแต่มันขาดหัวหน้าไป พวกมันก็ยอมจงรักภักดี และเปลี่ยนแปลงนิสัย ไม่ได้รังแกข่มเหงชาวบ้านอีกต่อไป องค์ชายเองนั้นก็ได้คบหาดูใจกับโมนิน จนถึงวันที่ทั้งสองนั้น ได้อภิเษกสมรสกันในที่สุด โมนิน ราชินีหมาป่า เธอนั้นก็ยังคงขึ้นชื่อนี้อยู่เสมอไว้ในหัวใจเธอตลอดเวลา และท่านเจ้าเมืองกับพระมเหสีผู้เป็นมารดาของเธอก็ไม่เคยปิดกลั้น ระหว่างมนุษย์หมาป่าที่ชุบเลี้ยงโมนินมา อีกทั้งยอมให้พวกเราบรรดาหมาป่าทั้งหลายที่ดูแลโมนินมาตั้งแต่เล็กเยาว์วัย ได้เข้ามาเยี่ยมเยือนเธอที่ราชวังแห่งนี้ หลังจากนั้นพวกเขาก็ได้ไปมาหาสู่กันอย่างผาสุกตลอดไปนั่นเอง จบแล้วนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังนิทานลูกส้ม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงาน ได้มีแรงใจทำนิทานเรื่องเล่าดีๆต่อๆไปด้วยนะคะ ถ้าหากมีตรงไหนผิดพลาดประการใด ก็ต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอขอบคุณค่ะ